โอเคครับ กลับมาต่อนะครับ โอเคครับ กลับมาต่อนะครับ เราก็มาเดินหน้าต่อ คือสุดท้ายตอนนี้ผมมีไอเดียแล้วว่าเราจะเอาท่อมา turn กันนะครับ โดยใช้ rack นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้น้องทีมงานอีกคนมาใส่โครงเหล็กให้นะครับ เพราะว่าถ้าดูแล้วเวลา ไทยเหลือเกิน เดี๋ยวให้เขามา เดี๋ยวให้น้องมาใส่โครงเหล็กให้นะครับ เดี๋ยวจะมีการใส่ rack นะ เดี๋ยวก็ เพราะว่า ถ้าดูอย่างนี้นะครับ พอดีผมทำวิดีโอไปด้วยไง มันก็อาจจะทำให้ช้านิดนึง นะครับ อันนี้เป็น จุดหนึ่งจุด จุด08ใช่ไหม เราก็ยกมาสัก จุด12 จุด15แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับ ที่ต้องมี แล้วก็ดึงยาวมาเลย ไม่ได้ ห้ามพลาด ห้ามพลาด เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัว แผ่น PVC ไป บังกลิ่นครับ ไม่มี ก็เดี๋ยว เอาที่นี้เอา โอเคนะครับ นี้ก็จะ ได้ละ อันนี้คือ return สลัด โอเค นี่แหละ butterfly ตอนนี้ชนก็ต้องยกมานิดนึง นี่ เอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องทีมงานอีกคนมาดู เรื่อง เหล็กครับอาจจะมีการเอียงเยื้องนิดนึงก็เดี๋ยวให้น้องใส่ให้ เพราะถ้าเรา คิดทุกเรื่องเลยเดี๋ยวจะไม่ทัน อันนี้ผมมีเวลาวันเดียวนะที่จะขึ้นตรงเนี้ย ทำไม ยังไม่ได้ยังไงเมื่อกี้ ยังอยู่แนวเดียวกันเลย เอามา ที่มันไม่ตัดกัน นี่ไง เบี้ยวตรงนี้ไง นี่ไง โอ้ ผมไม่ได้ยกตรงนี้ขึ้นมา โง่เอง พลาดได้ครับไม่เป็นไรครับคนเรา <laughs> อย่างนี้สิ มันถึงจะโอเค จัดไปอย่าให้เสีย โอเคครับ ได้ละ ฝั่งนี้ล่ะ จริงก็ เอ้า ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกันอีกครับ ลืม จัดไปอย่าให้เสีย โอเค ต่อไปตรงนี้ครับ แล้วก็ยกมา ปี๊บ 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 นะครับ แล้วก็ กลับด้านครับ <laughs> Copy is good ถูกไหมครับทุกคน แล้วก็จับมันมาวาง จริงๆผมรวมไม่ได้ท่อเดียวกันดีกว่า เพราะมันเพี้ยนเดียวกัน จัดไปอย่าให้เสีย copy is good นะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็มาละ ไป ยาวไป ไปเจอเพื่อน ไปเจอเพื่อนตรงนั้น เรียบร้อยครับ ยาวไปครับ เซฟ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ return ตะกอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราจะต้องเอาตะกอนออกนะ ดังนั้นเองเอาตะกอนออกเนี่ย เรายังไม่รู้ไปไหนเลย ดังนั้นเองเราก็ใส่วาล์วไว้ก่อนนะครับ ใส่วาล์วไว้ก่อนนะ จะไปตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเอาตะกอนขึ้นรถไปเดี๋ยวก็ต่อไปอีกทีก็ว่ากันอีกทีเอามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ต่อไปตรงไหน เดี๋ยว คือถ้าเราไม่เอาตะกอนออกเลยนะ อายุตะกอนนะสลัดเอ็ดของมันก็จะสูงนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ไว้แล้วก็ อันนี้เราก็มี butterfly valve ใช่ไหม แต่เราต้องปิดไว้ก่อน butterfly valve เดี๋ยวใส่หน้าแปลนไว้ก่อน เอาไว้ให้เขาเชื่อมแล้วก็เชื่อมต่อไปเลย จริงๆเดี๋ยวเขาเชื่อมต่อก็ได้ เนาะ โอเค ก็เป็นระบบตะกอนก็จบแล้วครับแค่นี้เองนะ ก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับ จากนั้นมาก็เป็นระบบท่อน้ำออกนะครับ น้ำออกเลยน้ำออกจากบ่อ นะครับก็ จะยืมท่อรีเซอร์มาเลย ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่ท่อน้ำออกท่อน้ำออก จาก MCL นะครับ ซึ่งมันจะล้นออกมาที่ท่อ ระบบ โอเค แล้วมันก็มีบ่อวาล์วนะ บ่อวาล์วนี้ก็ได้ตำแหน่งเดียวกันกับ ทะเลาะตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งเดียวกันแหละ แต่บ่อวาล์วนี่เดี๋ยวมีฝาปิดนะครับไม่ใช่ไม่มีฝาปิดนะยุ่งเลยนะงานนี้นะครับ นะ อาคารก็มีซ้ำปั๊มนะครับตอนนี้ไม่ได้เขียนไว้เฉยๆนะแต่ความจริงแล้วเวลาเราจะดีไซน์ต้องมีซ้ำปั๊มนะครับ นะไม่มีก็ตายงานเข้านะครับ โอเค นี่คือน้ำล้นนะครับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดีไซน์ระบบดึงตะกอนจากบ่อตกตะกอนกลับนะครับ เป็นระบบคือผมพยายามจะให้มันคอมแพคที่สุดนะครับก็คือเดี๋ยว วางตามแนวนี้ไปนะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นะครับ กำลังจะคิดว่าจะเอา อาคาร control room ไปไว้ตรงไหน ถึงมันจะ โอเคที่สุดนะ จริงๆ อันนี้ครับรุมได้8คูณ6อ่ะ อันนี้ก่อน อ่ะขอเวลาคิดหน่อย เดี๋ยวมีระบบวิศวกรนะครับแล้วก็มี อาคาร control room ครับ